สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Seven Seas นะครับ พัทยาหาดจอมเทียนนะครับ วันนี้เราพักห้อง ห้าสามสามทับหนึ่งสี่สี่นะครับหรือห้อง เจ็ดศูนย์สาม นะครับ เดี๋ยวมารีวิวห้องกัน นะครับ ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอนะครับ ก็คือเป็นห้องธรรมดาเลยนะครับ คือที่นี่เขาจะมีหลายห้องก็คือที่เนี่ยเขาจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเซอร์เป็นพวกคอนโดครับ ที่เขาปล่อยให้แบบเช่ารายวันรายอะไรก็แล้วแต่เนาะรายอาทิตย์รายเดือน นะครับ ก็เข้ามานะครับ ก็ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เป็นก็มีอ่างล้างหน้าธรรมดามีทิชชู่ให้นะครับ มีที่อาบน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้องธรรมดา มี rain shower อะไรทั่วไปเนาะนะครับ แล้วก็ ขวามือนะครับ มีอ่างล้างจานนะครับ แล้วก็มีเอ่อเตาไฟฟ้าให้นะครับ มี เดี๋ยวเปิดหน้านี่อันนี้เป็นเบเกอร์นะครับอันนี้ อันนี้พวกดูดควันนะครับ มีที่ดูดควันให้ นะครับ มีแก้วเบียร์นู่นครับ มีแก้วเบียร์แก้วช็อต ให้ด้วย นะครับ แล้วก็อะไรอีก นี่ครับ มีจานมีชามเรียบร้อยเลย นะครับ แล้วก็ มีนอกจากไฟฟ้า มีเอ่อ กาน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เปิดมา มีพวกมีดมีช้อน นะครับ เรียบร้อย นะมีไมโครเวฟนะครับ นี่ไมโครเวฟ นะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ ลิ้นชักนี่ครับ มี กระทะกะละมัง หม้อมีหมดเลยนะครับทำอาหารได้นะครับ คือที่นี่ใช้ให้ทำอาหารได้เนาะ นะครับ อันนี้ก็รู้สึกดูใต้นี้ นี่ครับ นี่ครับ มีจานมีชามอีก นะครับเรียบร้อย แล้วก็มีแก้วกาแฟให้สี่ใบเป็นแล้วก็ตู้เย็น full size นะครับสองประตู full size เขาไม่มีน้ำให้นะเนื่องจากตรงนี้เป็นเอ่อคอนโดนะไม่ใช่โรงแรม นะครับ แล้วก็มี ทีวีนะครับติดผนัง มีไดร์เป่าผมให้นะครับหนึ่งอัน นี่ครับ มีโต๊ะ ทานข้าว นะครับ แล้วก็เตียงเป็นเตียง queen size นะครับหรือเตียงห้าฟุต นะครับ แล้วก็มี sofa bed นี่ sofa bed นะครับ นอนได้หนึ่งคน ก็คือที่นี่เขามีห้อง หลายแบบเนาะนะครับ ก็ลองเลือกดู อันนี้เป็นระเบียงนะครับ ระเบียงก็เล็กๆนะมีราวตากผ้าเล็กๆนะครับระเบียงเล็กๆนะครับออกไปนั่งไม่ได้นะครับเนาะ ที่นี่มีหลาย มีหลายประเภทนะ มีห้องแบบนอนสี่คนก็มีห้อง Family ก็มี นะครับ มันมีหลายราคา นะครับ อันนี้ผมจองมาใน Lazada นะครับ ก็ ราคาประมาณพันสาม นะครับ แต่ถ้าเกิดจองผ่าน Booking หรืออื่นๆก็ ลองก็ราคาจะต่างกันนะครับ แล้วก็มันมีให้เลือกหลายห้องนะครับก็ติดต่อ
เป็นโต๊ะกินอาหาร
โต๊ะกินอาหารละครับ แล้วก็มี ที่เราเลือกมาที่นี่นะครับ เพราะว่า มีสระว่ายน้ำนะครับที่ค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือเจตนาคือนี่ให้คนนี้เล่นน้ำ นะครับเล่นน้ำแล้วคือ
พร้อมเลย
เราใช้ชุดพร้อมเลยก็คือเราจะอยู่ในโรงแรมเป็นหลักนะครับเราอาจจะไม่ได้ไปเล่นทะเลก็คือเล่นสระ นะครับหลักๆนะครับ นะเดี๋ยวก็ลงไปถ่ายสระให้ดู แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับ นี่
มีตู้เสื้อผ้า
มีไม้แขวนเสื้อให้เรียบร้อยเลย นี่ครับ แล้วก็ลืมบอกนะครับคนที่จะมาเล่นสระว่ายน้ำนะครับที่นี่เนาะใส่ชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใส่ชุดว่ายน้ำเขาไม่ให้นะครับแล้วก็โดนปรับด้วย นะครับ
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขา
มีหมอนนะครับมีหมอนให้สามสามใบ นะที่เป็นหมอนหนุนเนาะนะที่เป็นหมอนหนุนแล้วก็มีผ้าห่มให้หนึ่ง น่าจะหนึ่งผืนนะครับ นะครับน่าจะหนึ่งผืนนะ นะครับก็ใคร ก็มาก็เตรียมมาด้วยนะครับของผมก็มี มีเตรียมมาหนึ่งผืนเหมือนกัน
ใช่
อันนี้ตีของน้องนาวหนึ่งผืน
ใช่
นะครับ แล้วก็
นี่ก็คอพับคอเบี้ยวหมดแล้ว
<laughs> นี่หมอนอันนี้เป็นหมอนของโซฟาเบด
ราคา
นะครับ ก็โดยรวมก็ สามคนสบายๆนะครับหรือสองคน กำลังดีเลย มันมีห้องพักแบบ ที่ติดติดสระว่ายน้ำเลยครับก็คือ ลงทะเลก็คือไม่ได้ลงเลยออกจากระเบียงปุ๊บลงสระว่ายน้ำได้เลยก็มีนะครับแต่นั้นผม
ก็คือ
ไม่แน่ใจว่ากี่พันนะต่อคืน
ก็คือ
ตอนนี้เรามาด้านล่างแล้วครับนี่ครับ คือสระว่ายน้ำมันอยู่ด้านในของ ตัวอาคารนะครับของตัวคอนโดเนาะเนี่ยคือมีหลายมันใหญ่นะครับมันยาวไปมาก นะครับมันยาวถึงตรงนู้นเลยครับ แล้วมีห้องเงี้ยใกล้ๆแล้วมีห้องที่แบบ เปิดลงมา เปิดห้องลงมาเนี่ยครับอย่างนี้ครับ ซูมให้ดูนะครับมันจะเป็นเนี่ยครับเปิดห้องมาปุ๊บลงน้ำเล่นน้ำได้เลย นะครับ มีเรือนะครับมีสไลเดอร์นะครับมีหลายจุดนะครับก็เล่นได้น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึกมากเด็กๆพอเล่นได้นะครับแต่ว่าก็ ใส่อุปกรณ์ช่วยได้นะครับ